สงสัยสิได้แต่ของหวานนี่แหละ <laughs> พามาเลาะตลาดเด้อพี่น้อง หมากม่วง โอ้ยงามมาเลย
5,000
ลุงเท่าได้มักเล่นนะ20 บาทซ้ำสิกินพี่น้องมักเล่น
20 บาท
20 บาท นี่ผู้ชายขายเครื่องเลยพี่น้องอุ้ยไก่ อาหารอีสานพี่น้อง
35,000
อุ้ยผักกระแยงสดๆขอทายหน่อยเด้อ
ซื้อแม่ซื้อไปใน
หวายเด้ อันนี้หวายป่าบ่แม่ตัวนี้แม่
หวายป่า
เออ
ซื้อไม่ไหวบ่
บ่กินขมปานใด ข้อยบ่มัก <laughs> ปาดโธ่ คืองามแต่อยู่ในกล่องเนาะ
งามๆ นะ เฮ็ดบ้านเฮาได้นะ
คนขายก็งามอีกเด้
เออ คนขายก็งามบ่ บ่เงยย่อยเงยยัง
งามบ่พี่น้อง ขอถ่ายนี่ได้อสาว สะอาดดีพี่น้อง อันนี้ตลาดเทิงตัวนี้ มาซื้อพวงมาลัยบ่มี มะพร้าวเผานี่หน่วยเท่าใดหรอ เออ 40 บาท หน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มะพร้าว ขอบใจสาว นี่น้ำปั่นตัวนี้ เลาะเมือบัด ในตลาดนี่ ใหญ่เติบ ตลาดเทิงตัวนี้ ตลาดลุ่มนั่น บัดมื้อใดว่างยังสิพาเลาะเบิ่งตลาดลุ่ม สะออนหมากม่วงพี่น้องเอ้ย
เอาเลยแม่ลูกหลา ม่วงงาม
<laughs> เจ้าบ่มีไข่ห่านนะแม่
ฮะ
ไข่ห่าน
บ่มีลูก มึงซื้อบ่นะลูกขาย
ซื้ออันนี้นะ
ไข่ห่านบ่มี
เออ อยากกินไข่ห่าน สะออนบ่แมงจีนูนนะพี่น้อง ปลา ปลาตัวปลาตอง
ใหญ่
ปลาทุก จักโลแม่นี่แม่
ฮะ นี่บอก
เออ ปลา4 โล
สิบ่ฮอดดอก
ประมาณ2 โลครึ่งเนาะตอนนี้เนาะ
มัน
คันบ่สาม เขาเจ้าขายสะอาดดีตลาดเทิงพี่น้อง มะอึ ฟักทอง ข้าวโพดมักสลี อิหยังหน่อย
สิไปปั่นในใช้อยู่นา
เมื่อบัดนี้พี่น้องขอมขอบใจพี่น้อง เลาะเข้าไปในค่ะ ไข่ไก่ ไข่ลูกอันนี้พี่น้อง เมื่อก่อนบัดนี้พี่น้องอันนี้พวก กระบองบ่แนวดังไฟบ่นั่นติ๊บเข่าหวด เบิ่งชื่อหวดน่าจะอัน นี่ใส่นมแม่ค้า แม่ค้าอยู่ไสนี่น่ะ บ่ได้ขายเครื่องดอกคะแนนนี่ ต้นเงินก็มีเด้อพี่น้องซื้อเอา อันเท่าไดก็หวดนี่20 บาทพี่น้องก็สิเอาจากอันหนึ่ง เอาตัวนี้แหละ งามเนาะพี่น้อง ตัวใบพันนี่เราว่า45พี่น้อง อันนี้แสนบ่แล้ววะ ตัว2,000ตัวนี้45 45,000บ่ฮอด อันน่ะ200เนาะบ่ฮอด60 บาท60,000จังฮอด200อันนี้บ่ฮอด45,000งามเลยเนาะพี่น้อง ไปก่อนไปจ่ายเงินค่าหวดก่อนพี่น้องเอ้ยได้แต่หวดกับขนมหวานนี่แหละ บัวลอย 11,000 กีบ ประมาณ40 บาทนั่นแหละ เราก็ขายเสื้อผ้านำ ส่งตัวละ35,000คันเงินบาทก็ประมาณ100แม่นบ่แม่110 บาท ไปเมื่อก็ขอมขอบใจชิ้นงามพี่น้อง งามบ่ งามแล้วเนาะผู้อยู่เทิงผู้ พาเลาะพี่น้องมื้อนี้ หาซื้อแต่หัวกับขนมหวานส่ำนั้น งามบ่ พาเบิ่งแต่นี่ งามบ่โอ้ยมักสีเหลืองแฮง ชมพูนุชงามเนาะพี่น้อง นี่ ขอถ่ายหน่อยเด้อ กระเป๋าแบรนด์เนมบ่ ไปแหละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงแต่ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าจึงพบพ้อกันใหม่ สบายดี